ครับ
อ่า ท่านแรกนี่ถามยาวนิดนึงนะ จากคลิปถ้าจะถือหุ้นยาวไปจนเกษียณควรซื้อหุ้นปันผลดีไหมคะ
ครับ
ก็ถามว่า หุ้นปันผลสูงส่วนใหญ่มักจะมี character เป็น cyclical stock ในตัว
ครับ
ถ้าเรามองอีกมุมว่าถ้าเราใช้วิชา วี ไอ ประเมินหุ้น ถ้าเราเชี่ยวชาญและคุ้นเคยกับหุ้นและรอบของมันมากพอเราน่าจะสร้างพอร์ตหุ้นปันผล
ครับ
โดยหมุนหุ้นปันผลไปเรื่อยๆในหนึ่งปี ส่วนเงินปันผลก็นำกลับมาซื้อหุ้นเพิ่มได้ มันมีหุ้นปันผลขาประจำบางตัวที่นักลงทุนบางกลุ่มก็เน้นถือ อาจจะ Portfolio Management สร้างสัดส่วนให้มีหุ้นปันผลในพอร์ตบ้างเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงสภาวะผันผวนหรือไม่ อาจารย์ประภาสคิดยังไง ขอความรู้ด้วยครับ
คือ พี่อาจจะมองว่าคำว่าหุ้นปันผลเนี่ย มันกว้างมากอะเบิร์ต อย่างที่บอกว่า
อืม
<coughs> หุ้นปันผลเนี่ยนะ มุมมองพี่เนี่ย มุมมองพี่นะ คำว่าหุ้นปันผลสำหรับพี่เนี่ย เท่ากับหุ้น defensive ของพี่นะ
อา
ของพี่นะ ของพี่นะ นะครับ <coughs> ของพี่เนี่ย หุ้นปันผลเท่ากับหุ้น defensive นะครับ นั่นแปลว่าหุ้นเขาเนี่ยจะค่อนข้างนิ่ง safe
อืม
ประมาณนี้ <coughs> นะครับ แต่ <coughs> ในมุมมองของ นักลงทุนทั่วไปเนี่ย <coughs> อาจจะมองว่าหุ้นปันผลสูงๆ เช่น แปด เก้า เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ก็แน่นอนว่าหุ้นพวกนี้เป็นหุ้น cycle ทั้งนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ เหตุผลเป็นเพราะว่า เพราะมันมีความเสี่ยงไง <coughs> นะ มีความผันผวนค่อนข้างสูง นะ ตลาดจึงยอมให้มันมี <coughs> ปันผลสูง นะ เพราะมันมีความผันผวนผันผวนในราคาหุ้นสูงนั่นเองนะครับ ถามว่า
จะสูงชั่วคราว
เออ ถูกต้อง อาจจะสูงชั่วคราว ถูกต้อง ปันผลน่าสูงชั่วคราวนะครับ
ครับ
ทีนี้ คำถามคือ เราใช้วิชาของ วี ไอ ก็คือประเมินมูลค่าหุ้นนั่นแหละนะครับ เอ่อ <coughs> ประเมินได้ไหม พี่คิดว่าได้อยู่แล้ว พี่คิดว่าได้อยู่แล้ว
อืม
เมื่อกี้บอกมาว่าถ้าเรามีความเชี่ยวชาญชำนาญเนี่ย ก็แน่นอนว่าส่วนตัวนะเบิร์ต พี่คิดว่า ไม่มีข้อจำกัดในการลงทุนครับเบิร์ต ไม่มีข้อจำกัดในการลงทุน คือถ้า
อืม
<coughs> เรามีความรู้ มีความเข้าใจในธุรกิจ ในอุตสาหกรรม ในหุ้นประเภทไหนก็ตามเนี่ย พี่ว่ามันลงทุนได้หมดเลยอะนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเราก็เคยแชร์กันใน
อืม
ใน ใน ในกลุ่มแล้วว่า พี่ก็ ก็พูดตรงๆว่าพี่ก็ลงทุนในหุ้นพวกกลุ่มนี้เหมือนกัน ก็ลงทุนนะอสังหาเนี่ย
ผมนี่หมายถึงไซ ไซ ไอ้ ไซเกิล เนี่ย วัฏจักร
เออ ลงทุนเพราะว่า
อืม
เราเข้าใจมันดีอะนะครับ <coughs> ก็อสังหาธนาคารเนี่ย <coughs> ก็ลงทุนเหมือนกันนะ ก็ลงทุนเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ลงทุน ก็ลงทุนเหมือนกัน เพราะว่า <coughs> รู้สึกว่าตัวเองถนัดอะนะ ชำนาญอะ มันก็ ลงทุนแล้วก็ไม่ ไม่เคยพลาดเลยเนี่ย <coughs> มันก็
อืม
ลงทุนได้อยู่แล้วอะ ใช่ไหมครับ นั้นไม่มีข้อจำกัดนะครับ คือการลงทุนนะเบิร์ต เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ย <coughs> ไม่มีข้อจำกัดครับ key มันอยู่แค่ว่า ยุคนี้มันมันมันไม่มีหรอก มันไม่ได้มีแบบ วี ไอ อะไรนะ มันไม่ได้มี วี ไอ ไม่ได้มี Technical ไม่ได้มีโมเมนตัมแบบแบบ
อืม
pure ๆแล้วอะยุคนี้มันแบบเป็นเป็นไฮบริดกันไปเกือบหมดแล้วอะ
อืม
เออมันไฮบริดไปเกือบหมดแล้วอะ <coughs> ไงก็เราจะมีความรู้เรื่องเรื่องโมเมนตัมด้วย เรื่อง top down ด้วย แล้วก็มาใช้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบนี้ไปหมดแล้วอะมันก็
อืม
blend ๆกันไปหมดแล้วอะงั้นไม่มีปัญหาครับ <coughs> ต่างกันที่เราลงทุนแล้ว เราได้ผลตอบแทนที่ดี และเราพอใจบนความเสี่ยงที่เรารับได้ จบ
อืม หมุนหุ้นปันผลไปเรื่อย ๆ ใน หนึ่ง ปี ส่วนเงินปันผลก็นำกลับมาซื้อหุ้นเพิ่มได้ แต่นั่นก็หมายความว่า เขาต้องหาหุ้นปันผลที่มันถูก ๆ ใน หนึ่ง ปี หมุนเปลี่ยนไปได้เรื่อย ๆ อืม
ใช่
แล้วเรื่องเนี่ยล่ะ อาจจะ Portfolio Management สร้างสัดส่วนหุ้นมีปันผลในพอร์ตบ้าง เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงสภาวะผันผวนหรือไม่อ๋อ
แต่เรื่องลดความเสี่ยงเนี่ยไม่พี่ไม่ไม่ได้มั่นใจมากนะ
อืม เออคือคือจาก
เพราะหุ้นปันผล
จากฟังเขาดูเหมือนความคิดเนี่ย คืออยากจะใช้โอกาสจากไอ้ความขึ้นลงของวัฏจักรเนี่ย แต่จะชดเชยมันด้วยปันผลของตัวหุ้นวัฏจักร
ครับ
ให้
ซึ่ง
การ เงินปันผลมันน่ะชดเชยความผันผวน
ซึ่งอันเนี้ยมันชดเชยไม่ได้ครับ
เพราะว่าราคามันลงหนักกว่า <chuckles>
ใช่
ปันผลถูกเปล่า <chuckles>
ใช่
มันเหวี่ยงขึ้นลงหนักกว่าเยอะ
ใช่ ซึ่งในไอ้เรื่องความปลอดภัยเนี่ย อันนี้ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะ คืออย่างที่บอกว่า <coughs> ถ้าเป็นหุ้นปันผลในนิยามของพี่ เท่ากับ defensive <coughs> อันนี้ปลอดภัย
อืม
แต่ถ้าเป็นหุ้นปันผลที่ปันผลสูงๆพวกนั้นน่ะไม่ได้ปลอดภัย
อืม
ไม่ใช่เลย แต่มันก็จะมีบางตัวเบิร์ตมันก็จะมีหุ้นบางตัวที่แบบมันมันมีลักษณะเฉพาะของมันอะไรเงี้ย
เออก็
คือตัวเขาอาจจะเป็น cycle แต่เขาจะไปถือหุ้นอีกบริษัทหนึ่งที่ safe กว่า ปันผลส่วนใหญ่มาจากหุ้นบริษัทบริษัทลูกอะไรเงี้ยมันมีมีปัจจัยเฉพาะนิดนึงอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็คือด้วยความที่
อืม
<coughs> เรากำลังพูดกันในเรื่องของภาพรวมอ่ะซึ่งมันมันมันฟันธงยากอะเบิร์ตว่าหุ้นที่เขาพูดมาเนี่ย
หลากหลายมาก
<coughs> เขาหมายถึงหุ้นประมาณประมาณไหนอะไรเงี้ยเราเราไม่รู้อ่ะแต่ยากตรงนี้
อือ ๆ
แต่คิดว่า
อา ๆ อืม
ถ้าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ความผันผวนสูงมากเนี่ย จริงๆแล้วปันผลสูงมากไม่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 ได้ช่วยลดความเสี่ยงไม่ใช่
อืม อาจจะลดได้แต่น้อยมาก อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับไอ้เรื่องใหญ่
อืม
ๆ คือเป็นเรื่องอ่าน ไซเกิล มันใช่ไหม เรื่องประเมินมูลค่า
ใช่ถูกต้อง
อะไรงี้
ใช่ ใช่
อืม อา โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ถ้า